ตามภารกิจนายกรัฐมนตรีครับท่านผู้ชมฮะนายกเดินสายไปต่างประเทศยาวๆเลยนะฮะเริ่มต้นกับการประชุมสำคัญคือสุดยอดอาเซียนและออสเตรเลีย ซึ่งการประชุมจบเสร็จสิ้นไปแล้วนะฮะติดตามได้จากรายงานโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยครับ
วันนี้เวลา 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของนครเมลเบิร์น ซึ่งเร็วกว่าไทย 4 ชั่วโมง นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี เข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนสมัยพิเศษ ฉลองวาระครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์อาเซียนออสเตรเลียแบบเต็มคณะ ณ เมลเบิร์นคอนเวนชั่นแอนด์เอ็กซิบิชันเซ็นเตอร์โดยผู้นำทุกชาติต่างยินดีที่อาเซียนและออสเตรเลียได้ร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 50 ปีพร้อมเสนอให้ที่ประชุมใช้โอกาสนี้กระชับความร่วมมือทั้งภายในภูมิภาคและระดับโลกเพื่อสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองของอาเซียนและออสเตรเลีย
In our security.
นายกรัฐมนตรีกล่าวถ้อยแถลงต่อที่ประชุมเน้นย้ำ2ประเด็นผลักดันคือ 1. การยกระดับความเชื่อมโยงอย่างไร้รอยต่อในทุกมิติทั้งความเชื่อมโยงด้านการค้าการลงทุนด้านดิจิทัลและความเชื่อมโยงระหว่างประชาชน 2. การส่งเสริมวาระสีเขียวในภูมิภาคเพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้พลังงานสะอาดซึ่งออสเตรเลียพร้อมให้การสนับสนุน นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการประชุมครั้งนี้เป็นการสร้างความร่วมมือภายใต้3เสาหลักของอาเซียนทั้งด้านการเมืองและความมั่นคงด้านเศรษฐกิจและด้านสังคมวัฒนธรรมโดยไทยให้คำมั่นจะร่วมมืออย่างเต็มที่เพื่อความสำเร็จของภูมิภาคและมั่นใจว่าการเดินทางมาออสเตรเลียครั้งนี้เกิดประโยชน์กับไทยอย่างแน่นอน
มั่นใจครับว่ามาคราวนี้ใช้เวลา2 วันแล้วก็ได้พบปะกับผู้นำต่างประเทศ4ประเทศได้พบกับบริษัทชั้นนำที่เกี่ยวข้องของการลงทุน6บริษัทไม่ว่าจะเป็นทางด้านอุตสาหกรรม Clean Energy แล้วก็ทางด้านการเงินการลงทุนรวมถึงทั้งได้มีการพบปะผู้นำอาเซียนได้มีการพูดคุยกันในวงอาเซียนออสเตรเลียซึ่งมั่นใจครับว่าประโยชน์ของประเทศไทยได้แน่นอนว่าทางด้านเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงครับ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมพิธีต้อนรับประมุขแห่งรัฐหัวหน้ารัฐบาลของประเทศสมาชิกอาเซียนณทำเนียบผู้สำเร็จราชการประจำรัฐวิกตอเรียโดยมีนางมาร์กาเร็ต การ์ดเนอร์ผู้สำเร็จราชการประจำรัฐวิกตอเรียให้การต้อนรับและเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวัน โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้ทักทายและป้อนอาหารโคอาล่าสัตว์ท้องถิ่นประจำออสเตรเลีย2ตัวชื่อแฮงค์และวินนี่ซึ่งออสเตรเลียนำมาต้อนรับผู้นำในการประชุมครั้งนี้ด้วย จากนั้นผู้นำอาเซียนและนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน ก่อนจะเข้าร่วมประชุมอย่างไม่เป็นทางการ เพื่อกล่าวถ้อยแถลงวิสัยทัศน์ต่อภูมิภาค ในการรับมือกับปัญหาท้าทายร่วมกัน ภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจ นายกรัฐมนตรีและคณะออกเดินทางจากท่าอากาศยานเมลเบิร์นเครือรัฐออสเตรเลีย ไปยังกรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เพื่อร่วมงาน ITB เบอร์ลิน 2024 และเยือนสาธารณรัฐฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน